วิธีใช้งานระบบเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์นะครับสำหรับระบบเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์ตรงนี้เนี่ยจะใช้ได้ก็ต้องใช้ระบบ RMS ที่เป็นเวอร์ชัน2021-0049 เป็นต้นไปนะครับ สามารถใช้ทั้งการไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ที่บ้านนะครับ หรือว่า on-site นะครับ หรือว่าเราจะ ใช้สำหรับในการเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์นะครับ ก็ได้นะครับ พอผู้ดูแลระบบนะครับอัปเดต ระบบ RMS เป็นเวอร์ชันนี้แล้วนะครับ การเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์นะครับ ก่อนที่จะให้ครูที่ปรึกษาเนี่ยไปเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์เนี่ยทางผู้ดูแลระบบก็จะต้องทำการตั้งค่าระบบนะครับ ให้ เป็นไปตามนโยบายของสถานศึกษานะครับ สักนิดนึงก่อนนะครับ ก่อนที่จะให้ ครูที่ปรึกษาเนี่ย ไปเยี่ยมบ้านนะครับ บันทึกข้อมูลเยี่ยมบ้าน สำหรับผู้ดูแลระบบนะครับ ก็ไปที่ระบบผู้ดูแลระบบ นะครับ จากนั้นก็ไปที่ การตั้งค่าระบบ นะครับ พอเข้าไปที่การตั้งค่าระบบแล้วนะครับ ให้มองหาหัวข้อนะครับ2-192 นะครับ เปิดปิดนะครับ การเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ เยี่ยมได้เฉพาะครูที่ปรึกษาเท่านั้นนะครับ หัวข้อนี้เนี่ย default ของระบบ RMS เนี่ยจะถูกเปิดใช้งานนะครับ นั่นหมายความว่า ครูที่ปรึกษานะครับ โดยหน้าที่รับผิดชอบแล้วเนี่ยก็คือจะมีสิทธิ์ในการเยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับ บันทึกข้อมูลเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสถานศึกษาไหนก็แล้วแต่ที่ ให้บุคลากรนะครับ นอกเหนือจากครูที่ปรึกษานะครับ อาจจะเป็นครูในแผนกนะครับ เดียวกัน นะไปเยี่ยมบ้านเด็กได้นะครับ ไปช่วยเยี่ยมได้อะไรแบบนี้นะครับผู้ดูแลระบบก็สามารถที่จะปิดตัวเลือกนี้นะครับ เพื่อให้ ครูคนไหนก็ได้นะครับ ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนแล้วก็บันทึก ข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับ ได้ แต่ถ้าเกิดบอกว่าทางสถานศึกษาเนี่ยนะครับ มีนโยบายให้ครูที่ปรึกษาเท่านั้นที่เยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนในที่ปรึกษาได้ ก็ default เป็นเปิดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับสำหรับหัวข้อ 2-192 ตรงนี้นะครับ ก็มาตั้งค่าเปิดปิดที่หัวข้อนี้เท่านั้นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้ในระบบผู้ดูแลระบบเนี่ยนะครับ มันจะมีหัวข้อที่ชื่อว่าฐานข้อมูลของระบบนักเรียน นะครับ สำหรับการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ จะมีอยู่ประมาณสัก7หัวข้อที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือตัวที่1นะครับ ฐานข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ เราก็จะมีช้อยให้เลือกว่า มีไปเยี่ยมบ้านที่บ้านนักเรียนนะครับ หรือว่าเยี่ยม ผ่านระบบออนไลน์นะครับ ประเภทที่อยู่อาศัยของครอบครัวนะครับ ก็คือบ้านของครอบครัวนี้เป็นบ้านตนเองบ้านเช่าบ้านญาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นการตั้งค่าช้อยนะครับ ที่จะมีให้ครู ที่ไปเยี่ยมบ้านเด็กเนี่ยเลือกนะครับ การหารายได้พิเศษนะครับ การเดินทางมาเรียนนะครับ รถที่เดินทางมา ฐานประเภทการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับที่ต้องการให้ ครูเนี่ยช่วยเหลือนักเรียนนะครับในด้านไหนบ้างที่ต้องได้รับการช่วยเหลือเนี่ยก็มาตั้งค่าหัวข้อตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับโดย default ก็จะมีหัวข้อ มาตรฐานให้ตามนี้นะครับตามที่ผมคลิกเข้าไปดูตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทางสถานศึกษาเนี่ย มีหัวข้อมากกว่านี้นะครับอยากจะ customize เพิ่มหัวข้อเข้าไปเองก็สามารถที่จะทำการ customize เพิ่มหัวข้อเข้าไปเองได้นะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของฐานข้อมูลกลุ่มปัจจัยเสี่ยงนะครับ โดย default ของระบบ RMS มันก็จะมีอยู่ 5 กลุ่มนะเราเล่นการพนันทะเลาะวิวาทนะครับเกมออนไลน์สุราดื่มสุราสูบบุหรี่อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีหัวข้ออื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยทางสถานศึกษาก็สามารถที่จะเพิ่มหัวข้อนะครับเข้าไปได้ หลังจากที่เพิ่มหัวข้อเสร็จเช่นสมมติว่าเพิ่มหัวข้อที่1นะครับเล่นการพนัน คุณจะต้องทำการเพิ่ม เมนูย่อยหรือว่าปัจจัยเสี่ยงย่อยลงไปด้วยนะครับว่าไอการเล่นการพนันเนี่ยนะครับ การเล่นการพนันเนี่ย มันจะมีหัวข้อย่อยให้เลือกอะไรบ้างนะครับเช่นไม่เคยเกี่ยวข้องนะครับเคยเป็นผู้เล่นเป็นเจ้ามืออะไรแบบนี้หรือร่วมวงเชียร์เฉยๆแต่ว่าไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถเพิ่มหัวข้อย่อยให้กับหัวข้อใหญ่แต่ละหัวข้อ นะครับของกลุ่มปัจจัยเสี่ยงได้ คราวนี้สิ่งสำคัญก็คือ คะแนนปัจจัยเสี่ยงทางด้านหลังนะครับถ้าไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเป็น0คะแนน นะครับถ้าเกิดว่ามีความเกี่ยวข้องนะครับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะมีคะแนนทางด้านหลังนะครับคะแนนทางด้านหลังตรงนี้เนี่ย เมื่อนักเรียนมีความเสี่ยงในหัวข้ออื่นมันจะมารวมกันนะครับซึ่งครูที่ปรึกษาก็จะสามารถที่จะออเดอร์นักเรียนนะครับ ตามความเสี่ยงของนักเรียนแต่ละคนเพื่อเฝ้าดูแลนะครับได้นะเฝ้าดูแลได้เช่นสมมุติว่าเขา เคยเป็นผู้เล่นการพนันก็จะได้1คะแนน แล้วก็สมมุติว่าเคยทะเลาะวิวาทด้วยอีก2คะแนนก็จะเอา1บวก2ตรงนี้เป็นคะแนนความเสี่ยงของนักเรียนปัจจัยเสี่ยงของนักเรียนก็จะเป็น3คะแนนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งครูที่ปรึกษาสามารถที่จะมาออเดอร์นักเรียนตามความเสี่ยงได้ในการดูแลผู้เรียนนะครับ ลดปัญหาการออกการกลางคันของนักเรียนได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของผู้ดูแลระบบนะครับมาตั้งค่าแค่นี้แหละนะครับตั้งค่าที่การตั้งค่าระบบแล้วก็ ฐานข้อมูลของ ระบบนักเรียนนะครับมีเพียงเท่านี้คราวนี้เราก็จะให้ ครูที่ปรึกษานะครับ เข้าไปจัดการเยี่ยมบ้านนักเรียนได้แล้วนะครับครูที่ปรึกษาจะเข้าไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเยี่ยมยังไงนะครับครูที่ปรึกษาก็เข้าไปที่ระบบนักเรียนครับครูที่ปรึกษานะเข้าไปที่ระบบนักเรียนนะครับ ถ้าต้องการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับคุณก็จะเจอไอคอนใหม่นะครับไอคอนรูปรถทัวร์นะครับเยี่ยมบ้านนักเรียนตรงนี้นะครับเพื่อคลิกเข้าไป แล้วก็ค้นหานักเรียนนะครับในที่ปรึกษานะครับจะค้นหาด้วยชื่อนามสกุลหรือชื่อเล่นหรือชื่อบิดามารดาผู้ปกครองนะครับได้หมดนะครับหรือจะค้นหาจากระดับชั้น นะครับแล้วก็ กดปุ่มค้นหานะครับเลือกเด็กที่ต้องการที่จะเยี่ยมบ้านเด็กนะครับ เพื่อที่จะทำการเยี่ยมบ้านเด็กได้นะครับ ถ้าจะทำการเยี่ยมบ้านเด็กนะครับหลังจากที่ครูเนี่ยได้ทำการค้นหาข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับกดปุ่มค้นหาเรียบร้อยแล้วจะมีข้อมูลนักเรียนขึ้นมาครับบอกว่านักเรียนคนนี้เป็นใครครูที่ปรึกษาเป็นใครนะครับถ้าต้องการเยี่ยมบ้านเด็กก็คือคลิกที่ทางด้านขวามือไอคอนรูปรถทัวร์นะครับเยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับในกรณีที่ ผู้ดูแลระบบเนี่ยนะครับเขาตั้งค่าว่า ให้ครูที่ปรึกษาเนี่ยเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับถ้าท่านใดเป็นครูที่ปรึกษานะครับก็จะเจอไอคอนรถทัวร์ตรงนี้เยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับ ให้คลิกเข้าไปเพื่อ เยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ทางสถานศึกษาเนี่ยนะครับกำหนดไว้ว่าครูที่ปรึกษาเท่านั้นนะครับที่จะทำการเยี่ยมบ้านนักเรียนได้แต่ปรากฏว่าท่านเองท่านไม่ใช่ครูที่ปรึกษาของเด็กคนนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเลือกนักเรียนมาสักหนึ่งคน ใครก็ได้นะครับที่ไม่ใช่เป็นครูที่ปรึกษานะครับพอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับถ้าท่านนะครับไม่ใช่ครูที่ปรึกษา นะครับไอคอนรูปรถทัวร์เนี่ยนะครับมันจะไม่ขึ้นมานะมันจะไม่ขึ้นมาให้ไปเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนคนนี้นะครับเนื่องจากท่านเองไม่ใช่ครูที่ปรึกษานะครับก็จะไม่สามารถเยี่ยมบ้านนักเรียนที่ ไม่ใช่ครูที่ปรึกษาได้นะครับในกรณีที่ผู้ดูแลระบบเขาตั้งค่าว่าครูที่ปรึกษาเท่านั้นจะต้องเยี่ยมบ้านนักเรียนได้เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ทางผู้ดูแลระบบเขาตั้งค่าว่าใครก็ได้เยี่ยมบ้านนักเรียนได้นะครับท่านก็จะสามารถเยี่ยมบ้านนักเรียนได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะทุกบุคลากรทุกคนในสถานศึกษาสามารถเยี่ยมบ้านนักเรียนได้ทุกคน แต่คราวนี้เมื่อใครก็แล้วแต่ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยนะครับมันจะมี record บอกด้วยว่า ใครนะครับเป็นผู้เยี่ยมบ้านนักเรียนล่าสุด มันจะมีชื่อกำกับไว้เลยใครเป็นผู้เพิ่มข้อมูลบันทึกข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียนจะมีชื่อกำกับไว้นะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่า จะไม่รู้ว่าใครไปเยี่ยมบ้านถ้าเกิดว่าคุณ ปิดฟังก์ชันว่าให้ใครก็ได้ เยี่ยมบ้านนักเรียนได้ นะครับอันนี้คือจุดที่1นะครับในการเยี่ยมบ้านนักเรียนก็คือเข้ามาที่ระบบนักเรียนนะครับแล้วก็ คลิกไปที่เยี่ยมบ้านนักเรียนจากนั้นก็จะ ค้นหานะครับนักเรียนที่ต้องการเยี่ยมบ้านแล้วก็คลิกที่ไอคอนรูปรถทัวร์เพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับอีกที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งจะอยู่ที่ระบบนักเรียนครับ แล้วก็ไอคอนกลุ่มที่เป็นครูที่ปรึกษานะครับจะมีมุมมองใหม่ขึ้นมานะครับเลือกกลุ่มนักเรียนให้เรียบร้อยนะครับจะมีมุมมองใหม่ขึ้นมาคือมุมมองทางด้าน เยี่ยมบ้านนะครับเป็นไอคอนรูปรถทัวร์นะครับเมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับบอกกับครูที่ปรึกษาว่า นักเรียนคนไหนบ้างนะครับในกลุ่มที่ได้รับการเยี่ยมบ้านแล้วเมื่อวันที่เท่าไหร่ นะครับก็จะมีวันที่บอกขึ้นมานะครับภาคเรียนไหนที่ไปเยี่ยมนะครับใครเป็นผู้ไปเยี่ยม นะครับเยี่ยมที่บ้านพักหรือเยี่ยมที่ผ่านระบบออนไลน์นะครับสามารถดาวน์โหลดข้อมูลที่เยี่ยมบ้านออกมาได้นะครับทั้งดูจากทางหน้าเว็บแล้วก็ Export ออกมาเป็นไฟล์ Word นะครับซึ่งทางด้านหลังนะครับมีไอคอนรูปรถทัวร์ตรงนี้ก็สามารถคลิกที่ไอคอนรูปรถทัวร์ตรงนี้เพื่อเข้าไปเยี่ยมบ้านเด็กได้เลยนะครับวิธีนี้ก็จะง่ายกว่าวิธีแรกนะครับวิธีแรกก็คือ เราต้องมานั่งค้นหาแล้วก็คลิกเยี่ยมบ้านนักเรียนส่วนวิธีนี้เนี่ยนะครับเราจะรู้เลยว่าเราเป็นที่ปรึกษานักเรียนกลุ่มไหนนะครับโดยการเลือกกลุ่มทางด้านบนเลือกมุมมองเยี่ยมบ้านแล้วก็มาคลิกที่ไอคอนรูปรถทัวร์ทางด้านหลัง เพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้เยี่ยมบ้านนะมันก็จะยังไม่มีข้อมูลขึ้นนะครับคนไหนที่ต้องการ เยี่ยมบ้านแล้ว คนที่เยี่ยมบ้านแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลขึ้นว่าท่านได้ไปเยี่ยมบ้านแล้วนะครับ สมมติว่าเราต้องการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับจะมีขั้นตอนยังไงนะครับสมมติว่าผมต้องการเยี่ยมบ้านนักเรียนคนแรกแล้วกันนะครับเป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับผมก็คลิกที่ไอคอนรูปรถทัวร์ตรงนี้เยี่ยมบ้านนักเรียนถ้าเคยเยี่ยมบ้านแล้วอยากจะเยี่ยมบ้านอีกนะครับก็ คลิกที่ไอคอนรูปรถทัวร์ตรงนี้เพื่อเยี่ยมบ้าน นะครับมันก็จะพาคุณครูท่านนั้นเนี่ยนะครับที่ต้องการที่เยี่ยมบ้านเนี่ยครูที่ปรึกษาเนี่ยไปที่ระบบเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับค้นหาข้อมูลมาให้เสร็จเลยแล้วก็ดูให้ดีนะครับว่ารูปภาพถูกต้องนะรูปภาพนักเรียนเนี่ยที่คุณครูจะไปเยี่ยมบ้านเนี่ยถูกต้องนะครับกลุ่มนักเรียนถูกต้องนะครับเมื่อข้อมูลทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่เยี่ยมบ้านนักเรียน พอคลิกที่เยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับก็จะมีรูปภาพนักเรียนขึ้นมานายคนนี้นะครับขั้นตอนที่1นะครับข้อมูลเกี่ยวกับการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับก็คือใครเป็นผู้บันทึกข้อมูลนะก็จะเป็นชื่อของครูที่ กำลังทำการเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยขึ้นมานะครับวันที่เท่าไหร่ นะครับภาคเรียนไหนเยี่ยมแบบไหนนะครับก็คือเยี่ยมที่บ้านพักหรือเยี่ยมออนไลน์ถ้าไปเยี่ยมที่บ้านก็เลือกเยี่ยมที่บ้านนะครับถ้าเยี่ยมออนไลน์ก็เลือกเยี่ยมออนไลน์นะครับผมสมมติผมไปเยี่ยมที่บ้านผมก็เลือกเยี่ยมไปที่บ้านพักนักเรียนนะครับนี่คือขั้นตอนที่1มีทั้งหมด8ขั้นตอนนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับเพื่อไปยังขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนที่2นะครับก็คือข้อมูลทางด้านที่พักอาศัยนะครับข้อมูลด้านที่พักอาศัยนะครับก็จะมีข้อมูลขึ้นมาตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากงานทะเบียนนะครับถ้าเกิดข้อมูลนี้ผิดติดต่องานทะเบียนนะครับเบอร์โทรนักเรียนอีเมลนักเรียนเบอร์โทรผู้ปกครองนะครับ LINE token นักเรียน LINE token ผู้ปกครองนะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่ทำการ แจ้งเตือนผ่านไลน์ก็ระบุข้อมูลลงไปได้ นะครับเลื่อนมาทางด้านล่างครับ ลองจิจูดละติจูดนะครับครูก็ระบุข้อมูลไปนะครับพิกัดบ้านนักเรียนนะครับ ลองจิจูดละติจูดอะไรนะครับ ก็ระบุข้อมูลไปนะครับที่ประเภทที่อยู่อาศัยของครอบครัวนะครับเป็นประเภทเป็นบ้านแบบไหนนะบ้านตนเองบ้านเช่าบ้านญาตินะครับก็ระบุข้อมูลไปถ้าเลือกอื่นๆ นะครับคุณก็ต้องเลือกระบุทางด้านล่างด้วยว่าอื่นๆนี่คืออะไร นะครับเป็นบ้านตนเอง ลักษณะที่อยู่อาศัยของนักเรียนสมมตินักเรียนอยู่ที่หอพักก็หอพักนะครับถ้าอยู่พักอาศัยกับครอบครัวนะครับก็พิมพ์ไปครับว่าพักอาศัยกับครอบครัวนะก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ผู้ที่พักอาศัยด้วยสมมติว่าพักอาศัยกับครอบครัวนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นพักอาศัย กับ ครอบครัว ผู้ที่พักอาศัยด้วยเป็นใคร นะครับพ่อแม่นะครับลักษณะการเดินทางมาเรียนนะคุณก็ระบุข้อมูลไปเดินทางมาเองนะครับด้วยรถมอเตอร์ไซค์รถ โดยสารอะไรก็ว่าไปนะครับก็ระบุข้อมูลไป อื่นๆมีไหมนะครับถ้าเดินทางมาเองด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับคุณครูก็ต้องเลือกด้วยว่ารถจักรยานยนต์ตรงเนี้ยรถมอเตอร์ไซค์ตรงเนี้ยนะครับเลขทะเบียนอะไรจังหวัดอะไรนะครับเพื่อให้รู้ด้วยว่านักเรียนเนี่ย ใช้ รถอะไรนะครับเดินทางมาโรงเรียนด้วยป้ายทะเบียนไหนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถส่วนตัว นะครับ ถ้ามีรถ2คันนะก็ระบุข้อมูลลงไปนะครับรถ2คันนะถ้ามีคันเดียวก็ระบุคันเดียวนะครับจากนั้นกดปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับเมื่อ คีย์ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มบันทึกข้อมูล พอบันทึกข้อมูลเสร็จก็รีวิวดูครับว่าข้อมูลที่บันทึกเข้าไปเนี่ยถูกต้องไหม นะครับถ้าถูกต้องแล้วก็ไปยังขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คือขั้นตอนที่3ข้อมูลทางด้านครอบครัวนะครับชื่อบิดามารดานะครับระบุข้อมูลเข้าไปรายได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์นะ ระบุไป นะครับสถานภาพครอบครัวอยู่ด้วยกันหรือหย่าร้างอะไรแบบนี้ก็ระบุข้อมูลไปนะครับผู้ปกครองเป็นใครรายได้นะครับเบอร์โทรนะระบุข้อมูลไป จำนวนสมาชิกที่อยู่ในบ้านเดียวกันกี่คนจำนวนพี่น้องกี่คนเป็นบุตรลำดับที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ระบุข้อมูลไป นะครับ ความสามารถพิเศษอะไรงานอดิเรกอะไร นะครับระบุข้อมูลไปแล้วก็กดปุ่มบันทึกข้อมูล บันทึกเสร็จปุ๊บก็รีวิวข้อมูลดูอีกทีหนึ่งครับว่าข้อมูลตรงนี้ถูกต้องไหมถ้าถูกต้อง ก็คลิก ไปยังข้อมูลนะขั้นตอนถัดไป นะครับ ขั้นตอนถัดไปครับ ขั้นตอนที่4นะครับข้อมูลทางด้านเพื่อนสนิทนะครับ เพื่อนที่นักเรียนปรึกษาปัญหาเป็นใครความเกี่ยวข้องนะครับ อาชีพอะไรนะครับที่อยู่ที่ไหนก็ไปเก็บข้อมูลมาเพื่อนที่ ในโรงเรียนที่นักเรียนสนิทมากที่สุดเป็นใครนะครับก็ระบุข้อมูลไป นะครับ เพื่อนที่นักเรียนเพื่อนในโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับเป็นใคร นะระบุข้อมูลไปถ้าไม่มีก็ไม่ต้องระบุนะครับจากนั้นก็กดปุ่มบันทึก เสร็จปุ๊บรีวิวข้อมูลดูนะครับว่าข้อมูลถูกต้องก็คลิกไปยังขั้นตอนถัดไป นะครับทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆนี่แหละครับขั้นตอนที่5ครับ มีความเสี่ยงนะครับข้อมูลด้านปัญหาที่ครูและผู้ปกครองต้อง ร่วมกันหารือ นะครับมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างนักเรียนเคย เกี่ยวข้องกับการเล่นการพนันไหมเคยทะเลาะวิวาทไหมติดเกมออนไลน์ไหมนะครับดื่มสุราไหมสูบบุหรี่ไหม ถ้าเล่นเกมออนไลน์สมมติเลือกเล่นเกมออนไลน์ก็เลือกไปนะครับกดปุ่มบันทึกข้อมูล รีวิวข้อมูลดูครับว่าข้อมูลถูกต้องไหมถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็ไปยังขั้นตอนถัดไป นะครับ ต่อไปก็ขั้นตอนที่6ครับ ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะครับก็เกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 นะครับฉีดวัคซีนแล้วหรือยังนะครับระบุข้อมูลไปเคยเป็นผู้ติดเชื้อไหมนะครับก็กดปุ่มบันทึกทางด้านล่าง นะครับ ทางด้านล่างลงไปอีกครับปัญหาทางด้าน สุขภาพนะครับ มีโรคประจำตัวไหมนะครับถ้ามีก็ระบุข้อมูลไปนะครับสมมติว่ามีโรคประจำตัวเป็นลมพิษสมมติว่านะครับผมขอลบข้อมูลนี้ออกไปก่อน ถ้าต้องการเพิ่มข้อมูลสมมติมีโรคประจำตัวนะครับเป็นลมพิษ นะครับแพ้ ควัน ไฟอะไรก็ว่าไปนะครับก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปได้ นะครับ พอเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้วบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีข้อมูลอีกอื่นๆอีกไหมนะครับมีโรคประจำตัวอื่นอีกไหมถ้ามีอีกก็เพิ่มเข้าไปอีกได้เคยประสบอุบัติเหตุไหมนะครับเคยเจ็บป่วยเฉียบพลันไหมนะครับก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปได้ นะครับเมื่อบันทึกข้อมูลหรือเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ไปยังขั้นตอนถัดไปนะครับขั้นตอนที่ 7 นะครับ ข้อมูลด้านสมควรได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับ เด็กนักเรียนคนนี้สมมติว่าเขามีปัญหาทางด้านการเงินนะครับควรได้รับการช่วยเหลือควรได้รับทุนการศึกษานะครับครูที่ปรึกษาก็ระบุข้อมูลเข้าไปมีด้านอื่นอีกไหม นะครับด้านสุขภาพ นะครับมีไหมด้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามี ก็ระบุข้อมูลไปนะครับด้านการเรียนนะครับควร ได้รับ การเรียนพิเศษการสอนพิเศษอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าเกิดต้องการ ที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับก็ระบุข้อมูลไป นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกขั้นตอนถัดไปนะครับ ขั้นตอนที่ 7 แล้วขั้นตอนที่8นะครับมีข้อเสนอแนะอื่นๆไหม นะครับถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรนะครับครูที่ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยนะครับก็ระบุข้อมูลลงไปครับมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมไหม นะครับถัดไปครับ ภาพถ่ายบ้านนักเรียนนะครับก็ครูก็ชูดไฟล์นะครับเลือกรูปภาพนักเรียน นะครับใส่เข้าไป นะครับ ภาพถ่ายนะครับครูที่ปรึกษาและครอบครัวนักเรียนนะครับก็ browse ไฟล์นะครับเลือกรูปภาพนักเรียน นะครับใส่เข้าไปนะครับกดปุ่ม บันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็สิ้นสุดกระบวนการนะครับตอนที่เรา browse ไฟล์เข้าไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพตัวอย่างนะครับเป็นไฟล์ที่ 1 ไฟล์ที่ 2ก็บันทึกข้อมูลทั้งหมดนะครับ8ขั้นตอนนะครับเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับเมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครูที่ปรึกษาเนี่ยนะครับก็หรือครูที่ไป เยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่ทำการดูข้อมูลผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้นะครับว่าข้อมูลที่ตนเองเนี่ย บันทึกข้อมูลเข้าไปเนี่ยนะครับมีข้อมูลอะไรลงไปบ้างนะครับก็จะมีข้อมูลบอกทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือดูจากทางหน้าเว็บ นะมีภาพถ่าย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าครูบอกว่าครูต้องการที่จะ Export ออกมาเป็นไฟล์ Word นะครับครูก็คลิกที่ไอคอนรูป Microsoft Word ตัวนี้ นะครับเปิดไฟล์ขึ้นมา หรือเซฟไฟล์ลงเครื่องก็ได้นะครับ ก็จะลงสู่แบบฟอร์มแบบนี้ให้นะครับแบบรายงานเยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับพิมพ์ออกมาให้ทั้งหมดครูก็สามารถที่จะปริ้นไฟล์นี้เนี่ย ออกมาได้นะครับมีรูปภาพนะครับก็จะอยู่ในไฟล์ด้วย รูปภาพเนี่ยนะครับขนาดเท่าไหร่นะครับจริงๆรูปภาพเนี่ยควรจะย่อนะครับให้เป็นขนาด HD ก็ความละเอียดประมาณ 1280 คูณ 786 นะครับ ประมาณนี้ นะครับ 1280 พิกเซลคูณ 786 พิกเซลนะครับ ใหญ่กว่านี้ได้ไหมใหญ่กว่านี้ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะล้นไฟล์ Word ออกไปอีกนะครับก็ถ้าเปิดไฟล์ Word ขึ้นมาแล้วมันล้นนะครับครูก็ช่วยย่อนะครับให้มันอยู่ในกระดาษให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับการเยี่ยมบ้านนักเรียนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าต้องการเยี่ยมบ้านนักเรียนคนต่อไปนะครับก็ คลิกที่นี่เพื่อค้นหาการ เยี่ยมบ้านค้นหานักเรียนแล้วก็เริ่มต้นเยี่ยมบ้านนักเรียนคนต่อไป คราวนี้พอมาถึงหน้าเสร็จสิ้นกระบวนการตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าครูบอกว่าต้องการที่ย้อนกลับไป แก้ไขข้อมูลบางตัวนะครับเช่นข้อมูล ครอบครัวนะครับแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณครูก็สามารถที่จะเอาเมาส์หรือว่าทัชไปที่ ข้อมูลทางด้านครอบครัวหรือข้อมูลส่วนตัวเนี่ยเพื่อกลับไปแก้ไขข้อมูลได้ นะครับสมมุติว่าครูพรีวิวข้อมูลในไฟล์ Word หรือดูจากทางหน้าเว็บเมื่อกี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าข้อมูลเนี่ยมีบางช่องอาจจะลืมระบุอะไรแบบนี้ครูก็สามารถที่จะเลือกขั้นตอน ที่ต้องการแก้ไขนะครับแล้วก็ไปแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องจากนั้นก็บันทึกข้อมูล ใหม่ได้นะครับบันทึกข้อมูลใหม่ได้ตลอดนะครับแล้วก็ไปยังขั้นตอนถัดไป นะครับรีวิวดูไปยังขั้นตอนถัดไปเรื่อยๆ นะครับ ไปยังขั้นตอนถัดไป จนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่8นะที่เราแนบไฟล์รูปภาพกันนะครับแล้วก็บันทึกเสร็จสิ้นกระบวนการเยี่ยมบ้านนะครับ ก็จะเป็นการเยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับเรียบร้อยแล้วถ้าต้องการเยี่ยมบ้านนักเรียนคนต่อไปนะครับคุณครูก็ จะกลับไปที่กลุ่มที่เป็นครูที่ปรึกษาก็ได้นะครับเลือกมุมมองเยี่ยมบ้าน นะครับแล้วก็คลิกที่ไอคอนรูปรถทัวร์ทางด้านหลังตรงนี้นะครับเพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียนคนต่อไปได้นะครับถ้าต้องการพรีวิวข้อมูลดูนะครับก็คลิกที่ไอคอน เรียกดูข้อมูลนะครับผ่านทางหน้าเว็บตรงนี้นะครับเพื่อเรียกดูข้อมูลได้นะครับว่าข้อมูลที่ไปเยี่ยมบ้านล่าสุดเนี่ยนะครับมีการบันทึกข้อมูลอะไรลงมาบ้าง นะครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการที่จะดาวน์โหลดไฟล์ Word ออกมานะครับก็คลิกที่ไอคอนรูป ไฟล์ Word นะครับเปิดไฟล์หรือเซฟไฟล์ลงไปในเครื่องนะครับ ขึ้นมานะครับก็จะมีวันที่บอกนะครับเยี่ยมบ้านวันที่เท่าไหร่นะครับที่ไหน นะครับข้อมูลที่ไปเก็บมานะครับเป็นยังไง ปัญหาที่ผู้ปกครองครูและผู้ปกครองหารือร่วมกันนะครับอาจเล่นเกมออนไลน์นะครับเล่นเกมแต่ไม่มีปัญหาการเรียนนะครับ ปัญหาด้านสุขภาพนะครับโรคประจำตัวอะไรเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 ฉีดยาแล้วฉีด วัคซีนแล้วหรือยังนะครับ เคยเป็นผู้ป่วยไหมนะครับ สำหรับครูที่ปรึกษานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผู้ดูแลระบบเนี่ยนะครับเข้าไปตั้งค่าระบบเรียบร้อยแล้วครูที่ปรึกษา เข้ามาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับหรือถ้าเกิดผู้ดูแลระบบเปิดโอกาสให้ทุกคนในสถานศึกษาเนี่ย ได้ไปเยี่ยมบ้านเด็กได้ นะครับ ก็ไปเยี่ยมบ้านเด็กให้เรียบร้อยนะครับพอเยี่ยมบ้านนักเรียนเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครูที่ปรึกษานะครับก็จะสามารถที่ทำการดาวน์โหลดข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยออกมาได้ นะครับ คราวนี้เมื่อเสร็จสิ้นการเยี่ยมบ้านนักเรียนเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าเป็น หัวหน้างานหรือเจ้าหน้าที่งานครูที่ปรึกษานะครับหรือว่า ผู้บริหารอยากจะตรวจสอบดูว่า นักเรียนในสถานศึกษาเนี่ยนะครับมีการไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเนี่ยนะครับกี่คนอะไรยังไงนะครับทางหัวหน้างานหรือเจ้าหน้าที่งานครูที่ปรึกษานะครับหรือผู้บริหารเนี่ยก็สามารถที่จะดูบทสรุปได้นะครับบทสรุปก็จะอยู่ในระบบนักเรียนเนี่ยแหละนะครับ เลื่อนลงไปทางด้านล่างนะครับไอคอนรูปรถทัวร์นะครับก็คือสรุปบทสรุปการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับคลิกที่นี่หรือคลิกที่ เมนูบทสรุปนะครับในแถบสีแดงทางด้านขวามือบน แล้วก็มองหาระบบ นักเรียน ไอคอนรูปรถทัวร์เหมือนกันครับ บทสรุปการเยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เลือกระดับชั้นที่ต้องการตรวจสอบเช่นผมอยากจะตรวจสอบนักเรียนปวช 2นะครับกดปุ่มเลือก ก็จะมีกลุ่มนะครับ นักเรียนระดับชั้นปวช 2เนี่ยแสดงข้อมูลขึ้นมานะครับ เมื่อแสดงข้อมูลขึ้นมาแล้วนะครับ นักเรียนแต่ละกลุ่ม นะครับ ถูกเยี่ยมบ้านนักเรียนไปแล้วกี่คนนะครับก็จะมีจำนวนบอกนะครับว่าเยี่ยมบ้านไปแล้วกี่คนจากทั้งหมดกี่คนมีกราฟขึ้นมานะครับทางด้านล่างก็จะมีกราฟบอกครับว่า คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับของแต่ละกลุ่มที่ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับถ้าเกิดว่าผู้บริหารต้องการดูรายละเอียดว่า มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและระบุข้อมูลอะไรลงมาบ้างนะครับหรือว่าหัวหน้างานเจ้าที่งานครูที่ปรึกษาเนี่ยอยากจะดูข้อมูลนะครับการเยี่ยมบ้านนักเรียนของครู ครูที่ปรึกษานะครับ ทางด้านหลังกลุ่มก็จะมีไอคอนรูปแว่นขยายอยู่นะครับก็คลิกที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้เข้าไป นะครับมันก็จะมีข้อมูลบอกครับว่ามีนักเรียนคนไหนบ้างที่ได้รับการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับวันที่เท่าไหร่ภาคเรียนไหนล่าสุดใครเป็นผู้บันทึกข้อมูล ถ้าต้องการดูข้อมูลของนักเรียนคนนั้นๆนะครับก็คลิกที่ไอคอนรูป ตารางนะครับเพื่อเลือกดูข้อมูลจากทางหน้าเว็บ นะครับ ก็สามารถเปิดจากทางหน้าเว็บนะครับหรือบนโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับดูข้อมูล จากหน้าจอตรงนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดต้องการดาวน์โหลดไฟล์ Word นะครับดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียนของคนนี้เด็กนักเรียนคนนี้ออกมานะครับก็คลิกที่ไอคอนรูป ไฟล์ Word นะครับเพื่อดาวน์โหลด ข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียน คนนี้นะครับกลุ่มนี้ออกมานะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับระบบการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับออนไลน์นะครับโดย ครูที่ปรึกษานะครับหรือครูคนไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า ผู้ดูแลระบบเนี่ยมอบสิทธิ์ให้นะครับมีเพียงเท่านี้สำหรับ การอัปเดตนะครับ ของระบบ RMS เวอร์ชัน2021 0049 นะครับระบบเยี่ยมบ้านนักเรียนตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น requirement ของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะครับที่เขาขอกันเข้ามานะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เราเรียนกันแบบออนไลน์นะครับครูก็จะต้องไปเยี่ยมบ้านนักเรียนแหละแต่ว่าเยี่ยมบ้านนักเรียน ที่บ้านไม่ได้นะครับก็ต้องเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์ฉะนั้นก็เลยอยากจะได้เครื่องมือนะครับช่วยในการเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์นะครับเพื่อ ให้ครูที่ปรึกษาเนี่ยได้ทำงานง่ายขึ้น นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับระบบเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ